สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงเกมที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆระหว่างทีม ชมพู่พรพรรณเกิดปราดเจอกับทีม จี เอส Caltex นะคะ ผลก็คือ จี เอส Caltex ชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต โดยเซตที่หนึ่งชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แต่พอมาเซตที่สองเนี่ย ไอ บี เค Altos ก็แก้ปัญหากลับไปแก้เกมก็สามารถเอาชนะกลับมาได้ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะคะ ส่วนเซตที่สามก็เหมือนเดิม จี เอส Caltex ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตที่สี่ก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ทำให้ทีม จี เอส Caltex เก็บคะแนนไปสวยๆอีก สาม คะแนนนะคะ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด หก คะแนนก็อยู่ในอันดับที่สามของตารางสำหรับทีม จี เอส Caltex โดยมีตัวผู้เล่นที่เป็นตัวสำคัญของทีม จี เอส Caltex ก็คือ Giselle Silva นะคะ เป็นตัวทำคะแนนที่เป็นหลักๆของทีม เธอเล่นในตำแหน่ง opposite hitter หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าตำแหน่ง B หลัง แล้วก็ตำแหน่งเนี้ยก็คือ killer นั่นแหละ คนที่แบบทำแต้มอัดฝ่ายตรงข้ามอะค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่ทำคะแนนหลักของทีม และวันนี้เธอก็ทำคะแนนได้ สามสิบสาม คะแนนนะคะ แล้วก็อัตราโจมตีที่สำเร็จไปได้ สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกมวันนี้เธอก็ได้รับ เอ็ม วี พี Award ไปนะคะ ตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมสำหรับเกมนี้ที่เจอกับ ไอ บี เค Altos ส่วนทีมของพรพันธ์ ไอ บี เค Altos ก็ยังแก้ปัญหาเกมบอลแรก บอลรุกยังไม่ขาดยังไม่ได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าชมพู่พรพรรณสำหรับวันนี้ก็ได้ทำหน้าที่เต็มที่ไปแล้วนะคะ ชมพู่ก็เป็นทุกอย่างให้เหมือนเดิมอะค่ะ เหมือนทุกเกมที่ผ่านมา แต่ว่าการเข้าขาการการประสานงานกันดูจะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเปรียบเทียบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกับ Red Spark ทีมของเมกาวตี ในเกมนั้นซึ่งเป็นเกมแรกของชมพู่พรพรรณแล้วก็เมกาวตีจากทีม Red Spark ผลก็คือทีม Altos ไอ บี เค Altos ของชมพู่พ่ายไป ศูนย์ต่อสาม เซต เมื่อ Red Spark ไปเจอกับ จี เอส Caltex เนี่ยเมกาวตีตีไม่ออกเลยค่ะ ทำให้ Red Spark พ่ายไป ศูนย์ต่อสาม เซต ก็แสดงให้เห็นว่าการทำงานของ ไอ บี เค ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่อาจจะช้าไปหน่อยนะคะ ก็รอดูกันต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าอันดับเนี่ยของ ไอ บี เค Altos อยู่ที่ไหนก็ยังอยู่ที่ท้ายตารางเหมือนเดิม เพราะว่าแข่งไป สาม เกม สาม แมตช์แล้วยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลย ก็อยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางละค่ะก็คงต้องส่งกำลังใจและก็เชียร์ชมพู่พรพรรณกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ